และตอนนี้นะคะก้อยก็ยืนอยู่กับเชฟสยามค่ะ ซึ่งก็เป็น head chef ของ My House Patong Hill ค่ะ สวัสดีค่ะเชฟคะ
สวัสดีครับผม
ค่ะ วันนี้เชฟจะมาทำสาธิตเมนูอะไรให้กับทางรายการคะเนี่ย
วันนี้จะเป็นเมนู ที่อยู่ My Sky ของเรานะครับเป็นเป็นเมนูตัวหนึ่งที่อยู่ใน
ค่ะ
snack menu ชื่อเซียทูน่า
เซียทูน่าค่ะคุณผู้ชมเซียทูน่าเนี่ยก็จะแน่นอนก็ต้องมีส่วนผสมของทูน่าอยู่แล้วนะคะวัตถุดิบมีอะไรบ้างคะเชฟคะ
ทูน่าครับผมครับ วัตถุดิบก็
ค่ะเริ่มจาก
เริ่มจากทูน่าทูน่าก็จะเสร็จแล้วเวลาเราเชียร์ก็ต้องหมักด้วย
ทูน่าก่อนเลยค่ะ
เกลือพริกไทยนะครับ
ค่ะ
olive oil
อ่าก็นึกอันนี้ก็คือเป็นทูน่าสดก่อนใช่ไหมคะค่ะ
ทูน่าสดก่อนครับผม
ตามด้วย
แล้วก็จะมีไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอนค่ะ
นะครับ แล้วก็ rocket salad
ค่ะ
นะครับแล้วก็ microgreen ตัวนี้ก็จะเป็นบีทรูทบีทรูทปั่นนะครับ
บีทรูท อืมค่ะ
นี่ก็วาซาบิ อันนี้ก็โยเกิร์ตนะครับ
โยเกิร์ตนี่คือเป็นโยเกิร์ต
เป็นโยเกิร์ต plain โยเกิร์ตครับ
อ๋อค่ะแล้วก็จะ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำซอสนี่
จะมีพวก
แล้วก็จะมี olive oil
ค่ะ
มีเกลือพริกไทย ครับผม
อืมค่ะ
ครับต้องรอให้เตา
ก็คือเมนูนี้จะเป็นเมนูของอ่าทานทานยังไงคะทานเล่นหรือว่าเป็นอืม
เป็นเมนูทานเล่นนะเป็นทานชิวๆ
ค่ะอืม
แก้มเบียร์ค็อกเทลอะไรเงี้ยเย็นๆ
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวรอให้เตาร้อนสักแป๊บหนึ่งนะผมจะเริ่มทำการหมักทูน่าเนาะ ผมก็เริ่มทำการหมักทูน่าไว้ระหว่างนี้
หมักทูน่าค่ะ ก็จะเริ่มจากนำทูน่า
ครับผมโอ้ยโอ้ย
มา
sorry sorry
แล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกค่ะใส่น้ำมันมะกอกลงไปค่ะคุณผู้ชม
น้ำมันมะกอกครับผม ก็เกลือนิดนึง
เกลือนิดนึงค่ะ
จะมีพริกไทย
แล้วก็ตามด้วยพริกไทยค่ะ
นะครับผม
แล้วก็คลุกให้เข้ากันค่ะ
คลุกเคล้าครับผม เคล้าให้เข้ากัน
อันนี้คือเราไม่ต้องไม่ต้องใส่น้ำมันไม่ต้องใส่อะไรแล้วใช่ไหมคะเพราะว่า
ไม่ต้องครับเพราะเป็นกระทะเทฟลอนครับ
อ๋อค่ะแล้วก็อันนี้เราก็
อันนี้ก็
มีส่วนผสมของน้ำมันมะกอกแล้วด้วย
อยู่แล้วครับผมครับ เสียข้างละประมาณยี่สิบวิ
ค่ะ
เนาะ
คือให้พอสุกอะใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เนี่ยคุณผู้ชมแล้วก็ใส่ลงไปเตาที่เราตั้งไฟไว้
ใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยค่ะแล้วก็พลิกด้าน ก็จะสังเกตเห็นว่าเนื้อเขาจะมีสีขาวค่ะคุณผู้ชม
ครับ
ก็ก็ต้องใช้ไฟแรงนะคะ
ครับ
อืม
พอนี่ก็น่าจะได้แล้วโดยปกติแล้วทูน่าเนี่ยเราบางคนก็ทานดิบเป็นซาชิมิอะไรเงี้ย
ทาน ใช่ค่ะอืม
อันนี้เราแค่มีกลิ่นของ พวกเกลือพริกไทยนิดหน่อย
อ๋อค่ะกลิ่นหอม
แล้วก็ได้แล้วครับ ก็เดี๋ยวพักสักแป๊บหนึ่งเราก็จะมา
คือตั้งไว้ให้เย็นก่อนใช่ไหมคะอืมค่ะทีนี้จะมาทำในส่วนของ
ตั้งไว้เย็นสักนิดหนึ่งนะฮะ ส่วนของที่ว่า ตัวนี้มันก็จะเป็น โยเกิร์ต
ค่ะ
ซึ่งในโยเกิร์ตนี่จะเป็นซอสของมันนะครับก็จะใส่วาซาบิลงไปนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ ตัว บีทรูท
ค่ะ
เดี๋ยวเราก็จะใส่วาซาบิลงไปก็คือเรียกว่าบีทรูทวาซาบิ
อืม ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตวาซาบิอะไรเงี้ยเนาะ
ก็คือเริ่มจาก
จากวาซาบิ
นำวาซาบิมาใส่ลงไปในโยเกิร์ตค่ะคุณผู้ชมแล้วคนให้เข้ากัน
ผสม ครับ ครับไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวมันจะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบทาน
ค่ะ ค่ะ อ๋อแล้วแต่ความชอบ
ใช่ครับบางคนชอบจี๊ดก็
ค่ะ <chuckles>
<laughs> นะ
อันนี้เขาบอกว่าถ้าปวดปวดหัวอยู่หรืออะไรเนี่ยทานนี้ช่วยได้เยอะค่ะคุณผู้ชมอืม
ก็ ได้เลยไม่ต้องไม่ต้องใส่ โยเกิร์ตก็ได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าก็ผสมทิ้งไว้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ใส่บีทรูท
อ๋อแล้วก็ แยกมาใส่ในนี้อีก
ในบีทรูทเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วคนให้เข้ากัน
คนให้เข้ากัน ถ้าบางคนที่ชอบให้มีความเปรี้ยวอีกนิดนึงก็อาจจะใส่มะนาวลงไปได้
ค่ะ อ๋อค่ะ
ก็ได้ฮะแต่อันนี้เป็นรสชาติแบบนุ่มๆ
ค่ะ
แต่จี๊ดจ๊าด
อ๋อ
<laughs> เพราะวาซาบิเขาจะเข้มข้นอยู่แล้ว ครับ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็
นี่ก็จะได้หั่นทูน่านะ
อืม
เราก็จะหั่น บางคนก็จะหั่นสไตล์เป็นเต๋าอย่างนี้แต่แต่ผมจะหั่นสไตล์อย่างนี้นะ
หั่นเป็นค่ะ อ๋อ
ครับผมเนาะ
ก็คือในชิ้นหนึ่งหั่นไปสองส่วนแค่นั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมใช่ครับ
อืม
อ่าเดี๋ยวเราก็จะมา
นะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าเนื้อเขาตรงเนี้ยจะยังแดงๆอยู่เลยใช่ค่ะ
มันจะสวยนะ ครับผม น่าทานน่าทาน
อืม
ตกแต่งตามที่เราต้องการเนาะ
ค่ะ อืม ก็ตามด้วย
อ่าอันนี้ว่าเป็นบีทรูทนะครับ
ค่ะอ๋อ เนี่ยคุณผู้ชมคือใส่ทั้งสองส่วนผสมนี้เข้าไป
ก็จะมีสีสันที่สวยงาม
อื
นะ
ม
สวยงามทีนี้เราก็ เอา แซลมอนอ่าทูน่า
ค่ะ
ทูน่าวางกับ
อืม
นะฮะ
อันนี้คือถ้าเราไม่ใช้เป็นทูน่าจะใช้เป็น ปลาชนิดอื่นหรือว่าอะไรก็ได้ใช่ไหมคะได้ไหมคะอืม
ได้ครับได้ฮะแซลมอนก็ได้ครับ
ค่ะ
แซลมอนก็ได้
ซึ่งรสชาติก็จะเปลี่ยนไปตามชนิดของปลาแต่รสชาติของพวกวัตถุดิบส่วนผสมตรงนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ก็จะเปลี่ยนใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับผมเหมือนเดิม
ค่ะ
อันนี้ก็ เอา ดอกลงไปนิดนึงเนาะ
อ๋อมาเติมลงข้างบนหน่อยค่ะ
อ่าเพื่อความ แซ่บ
อืม
นะครับ
เพิ่มสีแดงๆออกมา อันนี้คือไข่ปลา
ใส่ ไข่ปลาแซลมอน
ไข่ปลาแซลมอนนะคะ
ครับ ใส่ให้ดู มีสวยงาม
อืม อันนี้คือไข่ปลาแซลมอนสดเลยอะค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
สดอืมใช้แบบสดเลย อืม
นี่เราก็จะมาลง ตัว ไมโครกรีน
ไมโครกรีนค่ะ
เพื่อ สวยงามนะครับ
ค่ะ
เนาะ
อืม
สีสันสวยงาม
นี่ก็ถือว่าเป็นเมนูแบบเหมือนลดความอ้วนได้ด้วยใช่ไหมคะเชฟคะเพราะว่าแบบสาวๆเนี่ยก็คือทานทานทานได้แน่นอนเพราะว่าก็จะมีส่วนผสมของสลัดผักสลัดด้วยแล้วก็ทูน่าค่ะ
ได้ครับได้เลยได้เลย ทานได้เลยครับ ทานได้เลย ใช่ฮะ
อืม
จะ ก็จะเสร็จแล้วครับง่ายๆครับ
ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือหน้าตาของเซียทูน่าจากห้องอาหารกระทู้ Mining Company จากโรงแรม MAI HOUSE PATONG HILL ค่ะ